ยังมุนิวรวะจะนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา
แม่ธรณีจ๋า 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 แม่อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วจ้า องค์เทวดาเจ้าขา ลุกเทวาเจ้าคะ เจ้าย่าตะเคียนทองเจ้าคะ เจ้าสร้อยสุดาจันทร์เจ้าขา ผู้อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้านี้ ภูมิเจ้าที่เจ้าคะ ท่านมาแล้วหรือยัง ท่านอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วจ้า หากแม้นแม่อยู่แล้ว ข้าพเจ้าแม่ครูวิราชินีชุมชะ วันนี้ลูกมาขอโชคกับแม่ตะเคียนทองนะคะ มาขอโชคของวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นหวยของรัฐบาลไทย เวลาของหวยรัฐบาลไทย ที่จะออกเป็นเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาที เป็นรางวัลใหญ่ ลูกมาขอเบอร์วันนี้ มาขอหวยวันนี้ เป็นเบอร์ใหญ่ เป็นรางวัลใหญ่ ลูกได้นำดอกไม้ธูปเทียน มากราบสักการะเจ้าย่า พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางและเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกนำดอกไม้เจ็ดสีนี้ มากราบสักการะบูชา พร้อมนำกลิ่นหอม ยะมหาบารมีนี้ มาถวายแด่องค์เจ้าย่า ลูกนำธูปเทียนดอกไม้ ขันห้าขันแปดมากราบสักการะบูชา พร้อมทั้งนำนำพร้อมทั้งนำน้ำรสเลิศ ซึ่งหวานหอมอร่อย ได้มาถวายเจ้าย่า วันนี้ลูกมาขอมิได้มาขอมือเปล่าดอกเจ้าค่ะ ลูกมาด้วยความตั้งจิตตั้งใจ มาด้วยความจิตแม่นจำนงหมาย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ จงมาช่วยอำนวยอวยชัย จงมาช่วยเป็นสักขีพยานในการบนบานศาลกล่าวของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิดหนาเจ้าคะ หากแม้นว่าตัวของข้าพเจ้า แม่ครูวิลาชินีชุมชะ มาขอโชคกับเจ้าย่าตะเคียนทอง หากแม้นเจ้าย่าตะเคียนทองประทาน โชคลาภ สิ่งที่ลูกมาขอในวันนี้ได้สำฤทธิ์ผลได้โชคใหญ่สมดั่งใจหมาย ลูกขอบนบานศาลกล่าวด้วยชุด ชุดที่ลูกจะนำมาถวายเป็นชุดไทยสามชุด พร้อมทั้งเครื่องหอม และสิ่งตกแต่ง สิ่งที่ลูกมันจะนำมาถวายเป็นขั้นตอนที่สอง ลูกจะนำผลไม้หมากพลูพร้อมทั้งหัวหมูนำมาถวาย สิ่งที่ลูกจะนำมาถวาย ลูกจะถวายด้วยนางรำเป็นจำนวนสามนาง เพื่อให้รำมาถวายเป็นยะมหาบารมีครื้นเครงสุนทรีในวันที่ลูกได้นำมาแก้บน สิ่งที่ลูกบนบานศาลกล่าวนี้ ลูกขอบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบนบานศาลกล่าวต่อเจ้าย่าตะเคียนทอง ขอบนบานศาลกล่าวต่อ เทวดาก็ดีหนอ ลุกเทวาก็ดีหนอ ภูมิเจ้าที่ก็ดีหนอ เทวดาที่อยู่เบื้องบนก็ดีหนอ ผู้คุ้มครองณสถานที่แห่งนี้ก็ดีหนอ จงได้โปรดรับคำบนบานศาลกล่าวของลูกด้วยเถิดนะเจ้าคะ หากแม้นเห็นดีแล้วเห็นชอบแล้ว รับคำมั่นสัญญาจากแม่ครูแล้ว แม่ครูจะขอเสี่ยงทายด้วยธูปที่แม่ครูจะจุดต่อไปนี้ หากแม้นแม่ครูจุดธูปออกมาเป็นตัวเลข เป็นจำนวนตัวเลขที่แม่นยำและได้โชคใหญ่ได้เบอร์ใหญ่ของรัฐบาลไทยจริง แม่ครูจะมาแก้บนภายในสามวันเจ็ดวันนี้ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดประทานพร ประทานโชค ประทานความสำเร็จผลให้แก่แม่ครูด้วยเถิด พุทธังนะสำเร็จ ธัมมังนะสำเร็จ สังฆังนะสำเร็จด้วยอมมหาพุทธายะ พุทธสบูชา ธัมมัสสบูชา สังฆังสบูชา ปิติปิติบูชา พระวันตุเม อุกาสะ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ภูมิเจ้าที่ ขอกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอกราบไหว้เจ้าย่าตะเคียนทองที่อยู่เบื้องหน้า หากแม้นเจ้าย่าได้รับสิ่งไหว้ที่ข้าพเจ้าได้นำมาถวายในวันนี้ และได้รับคำที่ลูกได้นำมากล่าวและบนบานศาลกล่าวในครั้งนี้ก็ขอให้ได้ยะมหานะสำเร็จด้วยเถิดอมด้วยมหาพุทธายะ สาธุสาธุพระวันตุเม
นะครับแม่ครูก็ได้ บนบานศาลกล่าวแล้วนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นจอมปลวกนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เป็นตอ
อืม
มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เสียบตรงไหนท่านนะท่านมีน้องเสียบให้ไหม
เสียบแล้วละเงา
ไม่เสียบ อ๋อเขาพูดได้
เออ
ก็เป็นหอแค่นี้ใช่ไหมลูก
แล้วก็ต่อแค่นี้นี่นี่ต่อแค่นี้กันนี่
ห่อหนึ่งมีแค่นี้เหรอ
แค่นี้ก็เจ้าดินเอาไปกี่ดอก
อ๋อ อ่ะจุดเลยถ้าอย่างนั้น เอาเท่าที่เรามี ท่านอาจจะให้เราจุดแค่นี้ก็ได้
นี่ครับ
ขอธูปที่อยู่ในมือของลูกนี้เป็นธูปเสี่ยงทายนะเจ้าคะ
มองยามองค่ะ
เมื่อจุดแล้ว ก็ขอให้ได้รับโชคได้รับความสำลิดผล
แค่หมด
ตัวเลขที่อยู่ในมือของลูกนี้เป็นตัวเลขที่จะเสี่ยงทายในวันที่สิบหก เป็นตัวเลขที่แม่นยำ เลขของรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ภูมิเจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้ธูปที่อยู่ในมือของลูกนี้เป็นธูปแห่งมหาโชค เป็นธูปแห่งยะมหานาสำเร็จ เป็นธูปแห่งมหาความสำเร็จ แม่นยำดีนักแลด้วยเถิดนะเจ้าคะ สาธุสาธุเจ้าค่ะ
แม่ครูก็ได้ปักธูปเสี่ยงทายลงแล้วนะครับ
เดี๋ยวใช้ได้ไหม
เปลี่ยน
เอา
แล้วกระป๋องอัน
แนว
กระป๋องบ่มี
กระป๋องบ่กระป๋องใส่ข้าว
เออเอากระป๋องใส่
กระป๋องใส่ไข่เอาบ่
ก็บ่มีแล้วเนาะเดี๋ยวหาไว้
ครับ
อ่ะดอกเงานั่นละ
แกนตัว
เปลี่ยนเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก
เออได้อยู่ดอก
เดี๋ยวลุก
ตั้งที่เป็น นั่นหนูตั้งแต่แม่มันแก่
ได้อยู่ดอก
ระวังนะลูก เราก็จะรอให้ธูปนะคะ ที่แม่ครูมาขอวันนี้นะคะ รอให้ธูปหมด ประมาณ เอ่อเหลือประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ไม่หมด ไม่หมดเสียทีเดียวนะคะ แล้วเราก็จะนำพิธีกรรมด้วยการให้การบังเกิดยะด้วยอายมทันตานะคะ ด้วยการที่ดับธูปนะคะ ดับธูปเสร็จแล้วแม่ครูก็จะนับธูปที่แม่ครูเสี่ยงทายในวันนี้นะคะ ที่มาขอกับเจ้าที่ที่นี่นะคะ ว่าเราจะได้สำลิดผลไหม เราจะได้สมดั่งใจปรารถนาหรือเปล่าในวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ แม่ครูก็ได้ทำการบนบานศาลกล่าวกับภูมิเจ้าที่กับภูมิเทวดาที่นี่ว่าหากแม้นว่าได้สำลิดผลจริง แล้วก็ได้ดั่งใจปรารถนาจริงที่แม่ครูมาขอในวันนี้ ในการแก้บนที่แม่ครูจะมาแก้ที่นี่ก็คือภายในสามวันเจ็ดวันหลังจากที่เราได้โชคกันนะคะ ลูกจ๋าทุกคนก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะเป็นตัวเลขที่ทุกคนชอบหรือเปล่า หรือว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ในใจของทุกคนหรือไม่นะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ธูปในวันนี้อาจจะช้านิดนึง เพราะว่าการขอของเราในระยะของการยาวไกลนะคะ ก็ เป็นระยะที่ ที่นานพอสมควรนะนะคะ เจ็ดสิบกว่าชั่วโมงเนาะ กว่าจะถึงเวลาที่หวยออกนะคะ เกือบแปด เกือบแปดสิบชั่วโมงเนาะ ก็จะ การที่เราจุดธูปก็จะช้า จะไม่มีไฟลุกเหมือนที่อื่นนะคะ เพราะว่าทุกที่แม่ครูมาขอเนี่ย แม่ครูจะขอเป็น เป็น เป็นธูปมงคลนะคะ วันต่อวัน ธูปมงคลนี้ก็จะธูปก็จะลุกแรง เพราะว่าเวลาขอ จะเป็นวันต่อวันน่ะนะคะลูก ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แต่นี่เรามาขอก็รู้สึกว่าเกือบแปดสิบชั่วโมง
ฮะ
ก็ภูมิที่นี่ท่านก็ขอท่านขอกับเรานะคะว่า ขอเป็น
แม่คะว่าถึงเวลาจริง
ขอเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็ที่แม่ครูบนบานศาลกล่าวไปก็คือเป็นหัวหมูสามหัว เป็นนางรำแล้วก็ผลไม้หมากพลูนะคะ ที่จะถวายท่านที่นี่นะคะ ผลไม้มงคล แต่ว่าท่านก็ขอกับแม่ครูเพิ่มว่า ขอไก่เป็นค่ะขอไก่ที่เป็นตัวเป็นๆนะคะ ขอไก่ตัวเป็นๆสามตัวแม่ครูก็ไม่รู้ว่าที่นี่เป็นเป็นอะไร แต่ทำไมต้องขอไก่ตัวเป็นๆสามตัวที่นี่นะคะ ภูมิเจ้าที่ท่านขอที่นี่ขอไก่ที่ยังไม่ตายนะคะสามตัว เราก็จะนำไก่สามตัวมามาให้ท่านที่นี่นะคะ สิ่งนี้เดี๋ยวก็ต้องถามเจ้าของบ้านว่า การที่ท่านขอไก่ตัวเป็นๆเนี่ย ที่นี่เคยเคยเคยไหว้อะไรหรือเปล่า เคยขอเคยถวายแบบนี้ไหมคะ
เราเลี้ยงแต่เป็น
หัวหมู
ไข่น่ะค่ะแล้วก็หัวหมู
ครับ
หัวหมูสามหัว
ถ้าแม่นเลี้ยงแบบนางน้อยธรณีก็เลี้ยงเป็นของหวานแล้วก็เป็นไข่เอิ้นไก่กุ้มอะค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ตอนลูกติดตำรวจก็เลี้ยงหัวหมูค่ะสามหัว
หัวหมูที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่คือเจ้าของเจ้าของ
ครับ นี่ครับเจ้าของบ้านนะครับ
เจ้าของบ้านนะคะ
ค่ะขอให้ลูกติดตำรวจก็เลย
ค่ะ
อ๋อ
ติดค่ะก็เลยเลี้ยงเพิ่น
อ๋อ
อ๋อ ได้ที่นี่ใช่ไหมคะ
แสดงว่า
ได้อยู่ภาคใต้ค่ะ
ครับ
อ๋อ
มาขอที่นี่แต่สอบได้ที่
เออ ค่ะให้ลงใต้
ภาภาคใต้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ก็ดูไปด้วยกันนะคะลูกจ๋า
จ้า
มีคนดูกี่คนแล้ว ยี่สิบสองคนค่ะ สิบสองคนในในยี่สิบสองอ๋อ เดี๋ยวเขาก็กระจายกันออกไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ให้คนที่ไม่ได้ดู กับเราเผยแผ่ได้ดูไปด้วยกันนะลูกเนาะ
นะครับแม่ตะเคียน
คลิปจะใช้เวลานานมากนิดนึงนะคะ
นั่นดอกทำ อืม นั่นเด้อ
แม่แม่ที่นี่ท่าน
เออ ขอให้เด็กกระตามต่อขอให้แค่
ท่าน
ผ่าน
ใจ
ท่านเป็น
พ้นอ๋อ
สู้นะครับ
เป็นแม่แม่ที่ใจดีกันทุกคนนะคะ ที่นี่อัธยาศัยดีมากหมู่บ้านนี้นะคะ
จ้า บ่ได้ห่วงหรอกว่าสิดึกหรือสิเว้น นี่เพิ่นมีงานศพเด้แม่ครูก็สิบ่ได้ฮู้กันกับคุณแม่ครูโทรหา
เหรอคะ
นี่คือแม่ตะเคียนนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่สี่นางนะครับ
แม่ครูก็โทรหาแบบกระชั้นชิดนะมันก็เลยบ่ได้ฮู้กัน
แม่ตะเคียนยืนต้นนะครับ
คือ
ตั้งรักบ่ทัน
คือแม่ครูแม่ครูไม่ได้คิดว่าจะมาแบบจะมาแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าอยู่ดีๆก็อยากมานะคะ
จ้า
มันอยากมา ก็เลยถามป้าว่าป้า แม่ครูอยากไปหาแม่ตะเคียนจังเลย
จ้า
พ่อครูก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เห็นอยู่ที่หนึ่ง
อืม
ก็ไม่ครูแม่ครูก็ไม่รู้ว่าท่านมาเห็นตั้งแต่ตอนไหน
บ่เขาขี่รถผ่านดูอยู่พุ่น
อ๋อ แต่ทางข้างนี้ของหูดีที่สุดแต่
ว่าสิ
เมื่อผู้สูงมึงเมื่อผู้สูงว่าอาจารย์เขาขี่พาตัวเทิงไปเห็นอยู่
คือว่าอะไร ฝันว่าอันไปอย่างไปของมา ไปโตไปกัดมือโอ้ไปเป่าเป่าดอกมันหน่อยๆนึง สองตัว
หือ
หางเหนียงเพิ่นที่
ได้ อ๋อว่าเนี่ย
มองแบบ
ที่เห็นนะลูกลูกอยากไปเที่ยว ไปเที่ยวเที่ยวการ
เที่ยวการ ไฟให้เราได้บ่เที่ยวเรามีไฟอยู่แล้วประหยัดแถวนี้ ไปสายเรามีตัว ไปสายไปไหน
ต้มให้ลูกกิน
นี่ครับ
ว่าเที่ยวอะไร
ที่รอธูปอยู่นะครับ
เที่ยว ยำ กันตัวข่อยข่อยยางไป
ก็จะพามาดูแม่ตะ
ที่นี่
นี่ครับ ตรงนี้มีจอมปลวกด้วยนะครับ มีจอมปลวก
ก็ก็เดี๋ยวเราไปแม่ครูจะขอกับภูมิเจ้าที่ที่จอมปลวกนะคะ
แล้วก็จะมี นะครับแม่ตะเคียนด้วย
แล้วก็กับธูปว่าเราจะตรงกันไหมนะคะ
แล้วเราไปพัด
คุณแม่มีแป้งไหมคะ
แป้ง
เขาแปลงนะครับ
นี่เอาแป้งมาดิ
ก็เป็นภูมิใหญ่นะครับ
ขาดของแม่ครูเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ
เอาขาดไปนั่ง
เจ้าของบ้านบอกว่าเคยมาขอให้ลูกชายสอบตำรวจ
เพิ่นบ่เพิ่นต้องนั่ง
ก็สอบได้นะครับ
อันละค่ะนี่ด้วยค่ะ
จริงบ่เอาสายนั่ง
ยังอยู่
เอา
นะครับ
ไม่พูดนั่งหมด
อ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไร
แล้วลูกใจเอาแป้งนี่ค่ะ
ตอนนี้แม่ครูก็จะมาขอกับภูมิเจ้าที่นะครับ
เอาออกแล้วมันงัดออก
เดี๋ยว
บังตัวนี้ก็ได้
บัง ก็ภูมิเจ้าที่ที่นี่นะคะภูมิเจ้าที่ที่นี่ถามว่าท่านท่านเป็นอย่างไรบ้างภูมิเจ้าที่ที่นี่ใจดีไหมภูมิที่ภูมิเจ้าที่ที่นี่เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายที่ ที่มีในลักษณะ ซึ่งเป็นผู้ชายที่ เอ่อ ผิวดำนะคะผิวดำตัวตัวใหญ่นะคะภูมิเจ้าที่ที่นี่เป็นผู้ชายผิวดำตัวใหญ่ แต่ท่านไม่ใส่เสื้อ นะคะ ท่านจะใส่ผ้า สีดำนะคะแม่ครูก็ไม่รู้ว่าภูมิเจ้าที่ทำไมใส่ผ้าสีดำ ที่นี่นะคะ พูดแล้วก็มีความรู้สึกขนลุกขนชันแต่ก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าแม่ครูมาด้วยความ เมตให้ท่านเมตตาเรามาเป็นลูกเป็นหลานท่านเรามาเพื่อเพื่อขอในสิ่งที่เราเป็นมนุษย์และเราไม่สามารถมีหูแก้วและตาทิพย์นะคะได้นะคะแม่ครูก็จะขอกับ ท่านนะคะว่า ข้าแต่องค์ยะมหาบารมีประสิทธิโอมยะมหาสิทธิเมข้าแต่ท่านองค์ภูมิเจ้าที่เจ้าขาวันนี้แม่ครูมาขอโชคกับเจ้าย่าตะเคียนแม่ครูก็จะมาขอโชคกับภูมิเจ้าที่ด้วยขอให้องค์เจ้าปู่เจ้าย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เก่าหนหลังนะคะที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้เมตตาแม่ครูรับแม่ครูเป็นลูกเป็นหลานด้วยคนนะเจ้าคะให้แม่ครูได้มีโชคให้ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งมาขอครั้งนี้ขอให้พระเดชพระคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิเจ้าที่เจ้าทางช่วยเมตตาแม่ครูให้แม่ครูได้มีหูแก้วตาทิพย์ได้มองเห็นเลข หวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ให้ได้พบได้เห็นสามตัวตรงๆ ให้ได้มีชื่อเสียงกึกก้องดังไกล ให้สถานที่แห่งนี้ให้มีแต่คนรู้จัก ให้มีแต่คนมากราบไหว้หนาเจ้าคะ สาธุเจ้าค่ะ สังฆังที่จะเปิดสังฆังที่จะเปิดผมยัตมหาพุทธายะ สิทธิกัมมังวาจากัมมัง พระวันตุเมโอมมหาโอมะเตโชสิทธิพระวันตุเมยะมหาบารมีจงเปิด เมื่อยะมหาสิทธิโอโชคลาภจงยะมหานบังเกิดณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะสาธุ นะคะ สำหรับแม่ครูเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะคะแม่ครูก็จะมองเห็นนะคะ นี่สำหรับส่วนตัวแม่ครูเห็นเลขแปดนะคะกับเลขสี่นะคะ นี่คือเลขแปดและนี่คือเลขสี่นะคะในความคิดในความเห็นของแม่ครูนะคะ
แม่ครูเห็นเลขแปด กับเลขสี่นะครับ
ค่ะเห็นนี่ข้างล่างเป็นเลขแปดและข้างบนเป็นเลขสี่นะคะให้ลูกจ๋าดูด้วยกันว่าใช่ไหมนะคะออกหานิดนึงนี่เลข
ตรงไหนครับ
จะพาไปดูใกล้ๆ
แปดแล้วก็เลขสี่นะคะ
ไปเบิ่งบ่เป็นหยังดอก
เข้ามาดูได้นะคะแม่จ๋า
เดี๋ยวไปฟังนะจ๊ะ
แม่นค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณคุณแม่เจ้าของบ้าน ไปดูให้หน่อยว่าใช่ไหม
แม่นค่ะมีแปลงสี
นี่นะครับ
ค่ะ
เอียงค่ะเป็นสี
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นเลขแปดกับเลขสี่เนาะ
เลขสี่ทั้งใต้เลขแปดทั้งเทิงค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เลขออกตัวเก่าดีเลยคุณมือนี่
แสงมันสะท้อนกัน
เผื่อเป็นเลขลับ
เกี่ยวออกแต่ตัวเก่าเด็ด
เอาน้ำปู
อันนี้ชัดเลย
เอาน้ำปูฟัง
เดี๋ยวคอยสิไปเบิ่งที่หลัง
มันลุกอย่างนั่งอย่างไม่พูดเลย
นี่นะครับ ดูเอานะครับ
มาให้โชคนะคะแม่ครูมาโชคนะคะ
แม่ครูเห็นเลขแปดกับเลขสี่นะครับ
ให้แม่ครูมีโชคนะคะให้แม่ครูได้มาเลี้ยงที่นี่ ให้แม่ครูได้มาได้มาแก้บนที่นี่นะคะ
มาขอ
แม่ครูมาด้วยความใจบริสุทธิ์แม่ครูเป็นคนที่มีสัจจะ มีวาจาที่เป็นสัจจะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ครูมาในวันนี้แม่ครูมาด้วยความตั้งใจนะคะเจ้าที่เจ้าขา
ไทย เดี๋ยวไปสิไปไทย
ให้ธูปที่แม่ครูจะนับนี้เป็นธูปที่มงคลนะคะ
ไทยไว้ในบี
ให้แม่ครูมีโชคใหญ่นะคะ
ไทยไว้ลูกว่า เพิ่นสิให้ตัวแต่เพิ่นขอให้ลูกเพิ่นได้เป็นข้าราชการให้ยังได้
ตอนนี้แม่ครูกำลังจะนับ
ก็แม่
โชคให้ลาภ
ธูปมงคลนะครับ
ครูจะ
ขอให้ได้อีกแน่เด้อ
จะ ธูปที่อยู่ในมือของข้าพเจ้านี้เป็นธูปเสี่ยงโชค เมื่อข้าพเจ้าหยิบขึ้นมาจากพื้นดินแล้วดับลงไปในธรณีขอให้บังเกิดด้วยอายมทันตาด้วยเถิดนะคะ สิ่งที่แม่ครูมาขอก็เช่นกันขอให้ได้เบอร์ได้โชคด้วยอายมทันตาและแม่ครูจะมาแก้บน ให้ทันควันสมดังที่แม่ครู
ทั้งทายทั้งบึง
ได้บนบานศาลกล่าวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มา มานับธูปกันนะคะ ลูกจ๋าว่าธูปที่อยู่ในมือของแม่นี้จะเป็นตัวเลขอะไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ค่ะลูก แม่ครู นับธูปได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ ดอกนะคะ แล้วส่วนแม่ครูไปขอกับภูมิเจ้าที่ท่านได้ แปดสิบสี่ ลูกจ๋าก็ลองซื้อกันดูนะคะ แปดสี่สี่ สี่แปดสี่ นะคะ ลองดูนะคะ ถ้าเราถูกเราก็มาแก้บนที่นี่กัน แล้วก็มาถวายสิ่งที่เราบนบานศาลกล่าวนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ และก็วันนี้แม่ครูขอบคุณทุกคน
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ครูนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้แม่ครูเลยนะครับ ที่ช่องแม่ครูแอ๊ว พารวยนะครับ
สี่เนาะ
ส่วนคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
นะ อ่าลงสี่ ลงสี่จริง